ตะกี้ตะกี้มันจะเป็น หูเป็นปองสอดครับต้องใส่หยาลอยมา เดี๋ยวผมจะพาพาไปทางรถแล่นเอาครับ คนหกมันจอไปเลย ครับ อันนี้เป็นต้นดูเขาจะมาลักตัดครับ ตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ ตำรวจก็มาเต็มครับ นี่ครับอันนี้เป็นทางรถ ปกติสิขี่รถลงไปนี่ น้ำท่วมทาง ฝนตกเล่นๆจังน้อยครับมื้อนี้ ฟ้าครึ้ม ตกเบิดขึ้นมาขึ้นฝน หัวนั่งร้านสิถ่วมบ่ครับ เฮ็ดสามเทื่อเรานั่งร้าน หรือผมไม่พายมาครับ เอาขวดน้ำเฮ็ดเอา เสียงปลาบอน มีห้อยคนไปใส่ไปเลย โอ้ยยังวะ เอ้ยโอ้ยยังไป เอาพังไปแล้ว เห็นแล้วครับนั่งร้าน จากสูงสูงเหลือสนั่นละ อันนี้นั่งร้านของมูครับเนี่ยของผมอยู่ทางคุณ เอ้ย น้ำท่วมบ่ล่ะ นี่ครับปึ๊บ นั่งร้านหมูท่วมแล้ว นี่ครับสตีเวตมองมองนี่ครับมือนี่ เดี๋ยว ตอนนี้มี
ปลานิลนะครับ
มีทีมงานครับทีมงานทีมงานเพิ่นมา ซอยเฮ็ดนั่งร้านแล้วก็มา ให้กำลังใจตกปลาน้ำกันครับ อันนี้แต้มที่บอลแต้มที่หาแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้
หลุดพอดีครับหลุดพอดี
ย แต่คนตักบ่ดีนี่ฮะ
ไหนครับเบิ้งแน่เบิ้งแน่เบิ้งผลงานเนี่ย
โอ้หลุดพอดี
นี่ครับ
กินนิ่นเลยนี่นะ
เกือบโลเลยเนาะเกือบโลเนาะ
ขั้นน้ำหนักของเราผิดปกติคือกันนี่
ตอนนี้เริ่มกำลังชุลมุนครับตอนนี้
ปกติกับเพื่อนอยู่
ตอนนี้น้ำแห้งครับน้ำออกหัวครับ
โอ้แม่น วันนี้น้ำตีกับเพื่อนเนาะ มันก็เลยส่งสีมาทางนี้นั่นน่ะเนาะ ต้องตึงไหม
เอามันตายวะนี่
ตอนนี้ก็ตีเบ็ดแค่สิบขั้นพอครับ
หือนี่ไงคือร้อยมาก
มันเมื่อกี้ปลดโดนโพด นี่นะครับ เซโบโบครับ เสาเนาะมึงดูล่ะ นี่ครับ มีแต่ใส่โลครับนี่
เดี๋ยวเราตั้งเด้อ
มาอีกแล้วครับหนึ่งหางครับ
ดูตอนคนปลาขึ้นนะครับ
โอ้โห
เป็นแบบไหน
ต้องเปิดทางนอกวะนี่
ตอนนี้เบ็ดกำลังมัวครับกำลังวุ่นวายเพราะว่า ปลาเพิ่นเริ่มหิวแล้วครับ โอ้ ผมแนะนำก็ตัวน้อยอยู่
โอ้หลุดอีกอ่ะ นะ โอ้
หลุดพอดีบ่หลุดสองเที่ยวเลยเนี่ย ครับปลา
ง่างบ่ ง่างเลยได้ ตักได้ไหม เอาเอาเรือท่าเลยขั้นนี้เลยมัน
มื้อนี้
มันสองเทือแล้วนะมันเฮ็ดนี่
มาหันมาหันค่าตะนังโซฉีเฉียวฉีเฉียวกันครับ เลี้ยงเรือเลียนพันนะ ป่าเรียกกดครับกด
เฮ้ยของ ของเนาะ
เอาของมาใส่บ่ รุดบ่
อ๋อ
มันมีอันหมองของอยู่ทางใต้นี่หมองนึงนะ อยู่บ่ โอ้กดบ่ยางงามเลยมัน
ออกว่า
ดึงขึ้นมาโลด
เรียกไปแล้ว
มันอยู่อยู่ป่ะ
ตั้งนั่งร้าน
ครับตอนนี้ก็มาตั้งร้านวันแรกนะครับ นี่กลับแล้วครับผม มากันสี่คนครับกสีแบ่งปลากันได้พูละสามสี่ตัวครับพ่อได้เผา ใช่ล่ะ ก็ตะปูวะ
ปลาปูค่ะ
ยกขึ้นเลยเนาะนี่ยกขึ้น
เดี๋ยวใส่เห็บเอฟเอฟ
ตัวงาม
นี่ครับ
จักตัว
เบื้องในกล้องอาจจะน้อยๆครับเพราะว่าดูนะครับ
เอามาเก็บเอฟนะช่วยได้เก็บ
สองสี่ เก้าตัว
เก้าตัว
เอาได้เก้าบอก ญี่ปุ่นก็มีได้ป่า
มีแต่ใส่โล่เลยครับนี่เบื้องในกล้องอาจจะน้อยๆแต่ว่า ตัวใหญ่ครับนี่
ขาวอ่ะ
ปลาขาวเรียกเอามาไปเนี่ย
แนวตัวใหญ่อยู่ อาจจะประมาณโลกว่า
แต่ว่ามือนี้ตัวใหญ่เนาะ ตัวงามตัวอ้วน
ครับจบมื้อนี้ วันอาทิตย์นะครับมื้อเดี๋ยวผมก็จะมาใหม่ครับเดี๋ยวจะถ่ายเบื้องใหม่นะครับ
ทั้งแซ่บทั้งนัว
เนี่ยจะจม
นาแลนาดำ
ผู้ใบไพ่กับตีหัวไฟ นะครับ น้ำท่วมครับครับ พอปกติก็ขี่รถปิกอัพมาหอดนี่ครับมามาหอดเมืองนี้ครับ
ได้
ขี่ปิกอัพมาหอดเมืองนี้ แต่ว่าน้ำมันขึ้น เดือนหนึงขึ้นเดือนนี้ขึ้นประมาณสามเมตรกว่าครับแต่ว่าขึ้นเร็วมาก เพราะว่าเขาเจ้าบ่ปล่อยน้ำครับ
ฝนตกฝนตก
นี่แหละเขาจะว่าไปไม่ถึงขั้นขั้นขั้นสุดท้ายทีมา
โอ้พอดีเลยว่าจุอะไร
เห็นปะ ไปไม่ถึงขั้นสุด
เอาตัวเดียววะ
โอ้ย
ไม่ได้
เอาตัวเดียวไป เอาตัวเดียวนะจบนะ
ไป ปิ้งครับขอบคุณครับ
ระวังมันปักมือเด้อ
ถือดีๆด้วยล่ะ
งัดเหงือกมันหน่อยตา
ครับ ไปก่อนลงน้ำต้องลบน้ำ
มึงตายตัวปะ
บ่มีตายดอก
มันดีอร่อยดีตา
ครับ
เอาคือเอาตัวเดียว หยิบเอาตัวใดก็ได้พี่เต้ยเรียกกันเลยเดี๋ยวข่อยบ่ยากดอก
เมียได้ป่ะนี่เมียก่อนนะ
โอเคครับโอเคครับ
ครับจะพรไหม
หยุดงานอีกมื้อไหนวันศุกร์ไปเลยบ่
คุณเหล่าว่าทุกคนละ
ถุงเอาถุงมาดิ
ตัวเดียวบ่
โอ้เสี่ยวปลาตะเพียนให้ให้เพื่อนเนี่ย
โอ้ยเอารวดได้ละ ไปไผ ไม่เท่า
เออผู้เฒ่าเลย
ไปพี่
เมื่อตัวใดเนี่ย
พ่อได้เอาได้ยิบเอารวด
อยากได้ตัวใดจะหยิบรถ สำหรับวันนี้ผมก็
ไอแพในเนี้ยเลย แพ
สำหรับวันนี้ผมก็
หลังอะไรเหรอ
สวัสดีนะครับผมแล้วก็
ทั้งร้านอ๋อ
โอกาสหน้าผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะครับวันนี้ก็มีฝนตกแล้วก็มีดึงเบ็ดบ้าง
อ่ะแล้วใครเฝ้าอ่ะ
อาจจะถ่ายไม่เต็มที่เพราะว่ากลัวโทรศัพท์ตกน้ำนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาใหม่นะครับ
อ๋อเวลาเรากลับ
ก็แบ่งกันก็แบ่งกันคนละตัวสองตัวนะครับ
แล้ว ได้ได้เอาอะไรปูไหม
คาเลตครับไม้คาเลต
อ๋อปูไว้แล้วใช่ไหม